สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 13 มกราคม 2569 พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาช่างคมนะครับ มาให้พ่อช่างเพิ่นเน้นเพิ่นย้ำให้ งวดวันที่ 17 มกราคม 2569 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เพื่อนให้มานะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง 6 นะครับ จับคู่ 60 กับ 61 โค้งสุดท้ายนะครับ ฟันธงให้ 61 ท่านผู้ชมนะครับ มา 16 60 กับมา 06 นะครับผม ช่างคมนะครับผม และกับเพื่อนช่างคมให้แล้วท่านผู้ชมนะครับ พ่อช่างทั้งผีพ่อช่าง เอา
ลืมมุม
ลืมมุม <laughs> ทั้งนี้อะไรพ่อช่าง ขาเจ็บ เซาเจ็บแล้วบ่
ครับ ไข้
สวัสดีครับพ่อช่าง
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะ แบบไม่พ่อช่างเพิ่นเน้น เพิ่นย้ำให้
ครับ
แม่หมูนั่งได้บ่ล่ะแม่หมู
ได้ ได้ ได้
เอานั่งแม่หมู เดี๋ยวมามุมผีพ่อช่างให้แม่หมูเพิ่นนั่งนำ
นั่งได้ นั่งได้ เอาเลย
เอา
บ่แม่นเพิ่นหนาว
เพิ่นหนาว เพิ่นได้ฟิงแดดบ่ นะครับ มาหาพ่อช่างเพิ่นแล้วท่านผู้ชม พ่อช่างเพิ่นให้มาแล้วนะครับ เพื่อนช่างคมก็ให้มาแล้ว
ครับผม
นะครับ มื้อนี้จะมาให้เพิ่นเน้น เพิ่นย้ำ เจอกันบ่ล่ะกับเพื่อน
เจอครับผม
เอา เดี๋ยวท่านผู้ชมนี่งวดที่ผ่านมานี่นะครับ งวดที่ผ่านมา โอ้ พ่อช่าง
ครับ
60 61 โค้งสุดท้ายนี่เพิ่นเน้นให้คักพี่น้องนี่
ครับ
61 นี่
ครับผม
นะครับ มื้อนี้นี่ละนะครับ จังว่าจะพามาหาพ่อช่าง ว่าเพื่อนช่างคมเพิ่นเน้นมาคู่ใดนะครับ เพิ่นก็ให้แค่สองคู่
ครับ
บ่หลายดอกพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นจะเน้นมาให้เลยคู่เดียว
ครับ
เอา แล้วก็ชุดลับได้บ่พ่อช่างหรืองวดนี้
ลับบ่เอา
มา เอาแค่เน้นให้แค่นี้
เอาแค่สองชุด
เน้นแค่ชุดของช่างคม
ครับ
กับเพื่อนช่างคมเท่านั้น
กับเลขฝันพอ
กับความฝัน
ครับผม
ท่านผู้ชม เอา ของพ่อช่างมีเปลี่ยนแปลงบ่พ่อช่าง
บ่เปลี่ยนครับ
บ่เปลี่ยนบ่
ครับผม ก็มีแต่เลขฝันนั่นแหละ แค่เพิ่มขึ้นมา
เอามีเพิ่มบ่
ก็เลขฝันนี่ครับ
อันนี้ชุดที่พ่อช่างให้
ครับ
นับช่างคม เอาบอก FC ในพ่อช่าง
ครับผม อันนี้ชุดของพ่อช่างครับผม ผมวิ่ง 8 กับ 9 ผมชอบไปที่
ครับ
9 รอง 8 จับคู่ก็มี 91 95 93
ครับ
81 85 83
ครับ
ผมชอบไปที่ 91 กับ 95
ครับ
สำหรับสองตัวสองหาง ชุดจับจองลอตเตอรี่ก็มี 095 กับไอ้ 891
ครับ
ผมชอบไปที่ 095 มื้อนี้ก็สิเน้นชุดของพ่อสร้างกับหางเดียว
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวท่านผู้ชม เน้นชุดของพ่อสร้าง
ครับผม 9119
โอ้ เน้นคักคือเก่าหนึ่ง
ครับผม
เอา ชุดเดียวผู้ใดอยากได้คู่เดียวคือเก่าหนึ่ง
ครับผม
นะครับอย่าเผลอนะพี่น้องเด้ออันนี้ชุดของพ่อช่างคม
ครับผม
นะครับชุดของพ่อช่างคมนะครับลงให้ FC ได้เบิ่งได้เห็นให้เก่า
ครับ
นะครับเลขเด่นเลขวิ่ง8กับ9เด่นที่
ครับ
9นะครับท่านผู้ชม91 95 93 ทะลัก8
ครับ
8 1 8 5 8 3ชุด3ตัว095ตัวเน้น
ครับผม
นะครับ891ตัวรอง
ครับ
ของพ่อสร้างมั่นใจบ่งวด
ครับผมเพราะว่าสถิติมาเก้า
มาเก้า
ครับ
มั่นใจว่าเก้ามา
เก้าต้องมา
สูตรของพ่อสร้างมั่นใจว่าเก้ามา
ครับผม เพราะว่าสถิติในวันที่17เก้าหลายที่สุด
เก่ามา
ครับ
เอานะครับหลักที่ FC รอนะครับท่านผู้ชมเพื่อนให้มา เพื่อนให้มานี่ นะครับโอ้ เลขเด่นเลขวิ่งตัวไหนพ่อสร้าง
เพิ่นก็วิ่งเจ็ดคือเก่าเม็ดเดียว
ครับ ครับผม
เพิ่นจับคู่ให้ก็มี71กับ72
71กับ72ให้ 2คู่คือเก่า
ครับผม คือเก่า
หลักที่ FC รอ
ครับผม
ตัวที่เพิ่นจะเน้นให้ได้อพี่น้องเด้อ
71
71
ครับผม
เอา อย่าลืมกลับตัวไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา60 61 นี่
ครับผม
นะครับงวดที่ผ่านมา
เพิ่นว่า
60 61 60มา06 61มา 16ให้กลับตัวไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อนี่
ครับผม ไอ้72เพิ่นว่าเอาเป็นตัวรอง
เป็นตัวร่อง
ครับผม
เน้นคักๆคือ 7117พาด
ครับผม ถ้ามีผู้มักผู้ชอบนำเพิ่นก็ผมก็มักนำเพิ่นอยู่
หาลอตเตอรี่ไว้เลย
ครับผม
7117เนี่ยแล้วก็ความฝันพ่อสร้างนี่ความฝันพี่น้อง456
ครับผม ผมก็ชอบไปที่ความฝันล่ะครับ
อันนี้ความฝันพ่อสร้างนะพี่น้องเด้อ
ครับผม
มัก56ดีบอกพ่อสร้าง
ครับผม
นะครับ
5665นี่
5665นะผู้ใดมักไอ้ความฝันพ่อสร้างก็คือ 456อันนี้คือความฝัน
ครับผม
แล้วก็ชุดที่พ่อสร้างให้ นะครับนี่ นะครับให้ FC เพิ่นได้แคปหน้าจอ นะครับชุดของพ่อสร้างก็อย่าเผลอได้อพี่น้องเด้อ
สรุปไปแล้วก็เน้นให้แค่3หาง91 71 56
ครับ3คู่นี้เท่านั้น
ครับผม
สรุปให้3คู่เท่านั้น
ครับ
91 71 56นะครับ
ครับผม นอกนั้นเป็นตัวรอง
ผู้ใดมักชุดของพ่อสร้างนี่พ่อสร้างเดี๋ยวครับผม นะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ นะครับผมหรือผู้ใดจะจับเลขเด่นเลขวิ่งเพื่อนให้มานะครับ
ครับผม
ประกบกับของพ่อช่างคม
โอ้ยนี่
78 79ก็ได้
โอ้ยนี่แหละแห่งอาญะ
จับใส่กัน
<laughs>
พ่อสร้าง
ครับ
งวดนี้มักตัวใดละงวดนี้พ่อสร้าง
ผมชอบไปที่เลขฝันผมไหม
เลขฝัน456นี่
ครับผม
56นี่
ครับผม
เอ้า มาความฝัน
มักความฝัน
พ่อสร้างเพิ่นว่าบ่าวเฒ่าฝันว่าบ่าวเฒ่าไอ้หยังก็พ่อสร้าง
ไอ้
ซันไฮโล
ซันไฮโล
เออเพิ่นเปิดออกมาเพิ่นเป็น456
ครับผม
พ่อสร้างเพิ่นฝันพี่น้อง
ครับผม
เออ
ครับผมฝันแม่นคือแต่เก่า
หาฝันแม่นคือฝันว่าได้เกาะงวดนั้นฝันว่า
งวด 95เด้
เขาขนเขาเข้าบ้าน
เก้า ครับผม
เออ อันนี้พ่อสร้างว่าฝันเปิดออกมาเห็นเลย456เด้อพ่อสร้าง
ครับผม
โอ้อันนี้คือความฝันพ่อสร้าง พี่น้องหามาความฝันพ่อสร้าง456นะครับ
ถ้ากลับหัวก็เป็น5995คือเขา
อืม แต่ว่าชุดของพ่อสร้างนี่มักคักๆคือเก่าหนึ่ง
ครับผม
เม็ดเดียวคือเก่าหนึ่ง
ครับ
เอานะครับท่านผู้ชม
95เพิ่นดังหดบ่เอา
91 95ถ้า8ได้มักตัวไหนพ่อสร้างถ้า8
ก็81กับ85นะครับผม
81 กับ 85นี่พี่น้องอย่าลืมเด้อ
ครับผม
นะครับชุด3ตัวของพ่อสร้างนี่ นะครับ ผู้ใดมัก05นี่ก็อย่าลืมเพราะว่าตัด
ครับผม
ถ้าตัดนี่มาสองงวดพุ่นเด้
ครับ
งวด52ถ้าตัดเอาก็ได้ชุด3ตัวเนาะ
ครับผม
งวด52ก็ตัวใดอีกก็บัดเนี่ย
ครับอีหยังเนาะ
เออ
92อีหยัง
เออ
โอ้ยก็
อีก ถ้าตัดเขามา2งวด
5 5 592กับ
งวดอัน592ถ้าตัดเอาได้ 52แล้วก็อีกงวดนึงถ้าตัดเอาก็ได้
ครับ อืม
ท่านผู้ชม
ผมก็จำบ่ได้มันหลายงวด
เอาเพื่อนเพิ่นเน้นมาให้ตัวใดเพื่อนพ่อสร้าง
71ครับผมเม็ดเดียว
เพิ่นเน้นมาคักเล่นบ่
ครับผม
เออ เน้นมาคักเลย 71พี่น้องนี่
ครับ
นะครับ71ได้พี่น้องเด้อ นะครับเม็ดเดียวแต่ว่าหา72นี่เป็นตัวร่อง
ครับ ครับผม
ติดไว้พี่น้อง71 72นี่เพื่อนให้มาเพราะว่างวดที่ผ่านมามาถึงเพื่อนให้60กับ61เน้นโค้งสุดท้ายให้61มาตัวกลับพี่น้องมา16งวดนี้71 72กลับตัวไว้นำ7117ตัวเน้นนี่7227นะครับ เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ หามักหาชอบไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้7117เนี่ย กับ7227เนี่ย
ครับผม
สองคู่นี่หาไว้
ครับ
แต่ว่าถ้าผู้ใดมัก สูตรของพ่อสร้างมันก็91เน้นให้
ครับผม
เลขเด่นเลขวิ่งมั่นใจเก้า
ครับ
มั่นใจเก้าเก้ามา
ครับ เพราะว่าสถิติมีแต่เก้า
พ่อสร้างเพิ่นมั่นใจเก้าได้พี่น้องได้งวดนี่แต่เพื่อนช่างคมนี่คือ 7เน้นเม็ดเดียวที่
ครับ
FC รอก็คือ71กับโตน้ำเนาะพ่อสร้างเนาะ
ครับผม
เอาขาเซาเจ็บไปพ่อช่าง
ครับ
เซาบวมแล้วบาด
เซาบวมแล้วครับ
ก็จะมีแต่โชคตัวเห็นบ่ ท่านผู้ชม ก่อนปีใหม่มาหาพ่อช่างก็ว่าอยู่ นะครับ จะมีโชค หายแล้ว เอานะครับ เพิ่นก็ย้ำให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนช่างคมก็ย้ำให้มาแล้วนะครับ 71 ตัวเน้น 72 ตัวรอง
ครับผม
ก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพ่อช่างเนาะ
ครับผม
พ่อช่างมันมักความฝัน
ผมชอบไปที่ความฝัน
บ่
ครับ
456 56 นี่
ครับ
พ่อช่างมัก 56
ครับ
จะบ่เป็น 59 บ่พ่อช่าง
มาโลด 59 ก็ได้
แต่สูตรของพ่อช่างนี่มัก 91
91
มี 91 95 93 เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นับฐานหลัก 8 กับ 81 85 83 แต่ว่าชุด 3 ตัวนี่ 095 นับตัวรอง 891 เอ้า ถ้ามัก 91 จะบ่เน้น 891 บ่พ่อช่าง
ครับ ครับผม มันก็เป็นชุดรองก็เน้น
ชุดรองก็คือสองหาง
สองหาง
สองชุด 095 กับ 891
ครับผม
นะ แต่ว่าสองตัวพ่อช่างเพิ่นโค้งสุดท้ายเพิ่นมั่นใจ 91 พี่น้องนะครับ เอา
ที่ผมเน้น 095 คือไปหาลอตเตอรี่
หาลอตเตอรี่
ครับผม
เพื่อนช่างคมนี่เพิ่นย้ำคักเลยบ่พ่อช่าง
ครับผม
71 นี่
71 เลย
71 เลย
ครับผม
ปาด เอาพี่น้อง
พ้อกันมื้อวาน
เน้นให้เลย
เน้นให้เลย
เอาท่านผู้ชม เพิ่นเน้นมาให้แล้วนะครับ เพื่อนช่างคมนะครับ งวดที่ผ่านมา มาทั้ง 60 มา 06 61 มา 16 เน้นให้พร้อม เน้นให้พร้อม 61 มา 16
ครับผม
เอา บ่าวเฒ่าขอบคุณพ่อช่างครับผม
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณเพื่อนช่างคมด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ให้โชคให้หมานำพ่อช่างพี่น้อง ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุผู้สุคนนะครับผม ให้โชคให้หมานนะครับ สวัสดีครับ